สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะ พาเพื่อนๆมาแกะกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะฮะ ยี่ห้อ PSI นะครับ จะมาหาแหล่งจ่ายไฟนะครับ แกะออกมาก็ข้างในก็เป็นลักษณะนี้ครับก็ฝั่งนี้จะเป็นหม้อแปลง เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟเป็นสวิตชิ่งนะฮะ มีไฟตั้งแต่ 12 โวลต์ 15 โวลต์ 20 โวลต์ แล้วก็ 3.3 โวลต์นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวรับ สายรับสัญญาณครับแต่เสียไปแล้ว สีก็บวมแล้วด้วย ก็ เราก็จะมาหาแหล่งจ่ายไฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า มีไฟ 20 โวลต์ 15 โวลต์ แล้วก็ 3.3 ครับ ตัวนี้ 20 โวลต์นะครับ อันนี้ 15 โวลต์ แล้วก็ 3.3 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบไฟ ไฟติดนะครับ แสดงว่า แผงวงจรไฟฝั่งนี้ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาวัดเช็คดูนะครับว่า ไฟที่ระบุไว้ว่า 20 โวลต์ 15 โวลต์ แล้วก็ 3.3 โวลต์นะออกหรือเปล่า ไฟ 20 โวลต์มีนะครับ 15 โวลต์ก็มี 3.3 ก็มีนะครับ แสดงว่า วงจรไฟนี้ใช้งานได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ สามารถเอาถอดเอาไปใช้งานกับวงจรอื่นได้นะครับ ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ แต่วงจรฝั่งนี้ก็ทิ้งไปได้เลย ฝั่งนี้ก็ ภาคจ่ายไฟนี้ก็ เอาไว้ใช้นะครับ ผมว่าจะเอาไว้ต่อกับ เครื่องเล่นบลูทูธตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ 15 โวลต์ใส่ตรง ขั้วนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า ผมมีเวลาว่างแล้วผมจะต่อแล้วทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆ เช็ค ดูว่า ภาค จ่ายไฟเสียหรือไม่เสียนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ